วิธีสร้างวิดีโอเพื่อขายของแบบง่ายๆ TikTok เขาทำมาให้เราแล้วนะคะ ในฟังก์ชันที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยกดเข้าไปใช้งาน วันนี้เจ้าแม่ไอทีจะพาไปใช้กัน แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดทั้งหมดที่อยู่ตรงนี้ เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลและเคล็ดลับที่เจ้าแม่ไอทีนำมาฝากทุกวันนะคะ มาค่ะ ไปดูกัน นี่นะคะ ก่อนอื่นก็ให้เข้ามาที่ช่องตัวเองนะคะ แล้วก็มากดที่ตะกร้าตรงนี้ค่ะ แล้วก็มาที่ตรง TikTok Shop ค่ะ จากนั้นตรงนี้จะมีปุ่มสร้างวิดีโอนะ จิ้มได้เลย จากนั้นค่ะ เขาจะให้เราเลือกสินค้าก่อนนะคะ เราก็เลือกสินค้าที่จะติดไปกับคลิปได้เลย เช่นอันนี้นะ กดเพิ่มไปเลยค่ะ นะ จากนั้นตรงนี้สามารถเปลี่ยนได้นะคะ ก็คือจะเปลี่ยนเป็นอะไรให้ เอ่อ น่าดึงดูดนะ เช่นคำว่าพิกัดใช่ไหมคะ พิกัดเครื่องปริ้น ดี เก้า ดี ห้าสองศูนย์ นะคะ เสร็จปุ๊บนะคะ ให้เรากดเพิ่ม จากนั้นเขาถึงจะมาให้เราเลือกวิดีโอนะคะ เราก็จิ้มวิดีโอเลยค่ะ แล้วก็กดถัดไปแบบนี้นะ เสร็จปุ๊บก็กดถัดไปได้เลยค่ะ เห็นไหมคะว่าอันเนี้ยเขาก็จะมีแบบติดตะกร้าให้เราแล้ว ก็จากการที่เรากดสร้างจากตรงนั้นค่ะ แล้วก็ใส่รายละเอียดนะ คำอธิบาย ตรงนี้เลือกปกเองได้นะคะ เลือกใส่คำพาดนะคะ แบบปกติได้เลย นี่ค่ะ แล้วก็อย่าลืมใส่แฮชแท็กนะคะ แล้วก็วิดีโอที่อยากดันเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็กดโพสต์ไปได้เลยค่ะ เป็นไงคะ ง่ายไหม ถ้าง่ายก็อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์มาคุยกันเช่นเคย แล้วก็อย่าลืมแชร์ไปบอกคนที่ยังไม่รู้นะคะ ตรงเนี้ยโพสต์ขายง่ายกว่าเยอะเลย